สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินหาของกินที่ตลาดเปิดใหม่หลังอิมพีเรียลสำโรงชื่อ Im Night Market นะคะ อยู่ด้านหลังห้างอิมพีเรียลเลยค่ะ เดินทะลุห้างมาด้านหลังได้เลยนะคะ ตลาดเปิดทุกวันเวลา สิบหกนาฬิกาถึง ห้าทุ่มเลยค่ะ เดินทางสะดวกมีที่จอดรถยนต์และมอเตอร์ไซค์เยอะค่ะ ใครที่มาทาง บี ที เอส ลงสถานีสำโรงเดินทะลุห้างอิมพีเรียลสำโรงมาด้านหลังนะคะ ตลาดจะอยู่ด้านหลังเลยค่ะ
แบบอุบลอยู่นี่ก็มีโอ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไก่ ห้าสิบ
เอาลาดไปแล้ว
ลูกชิ้นปลาวังหลัง นี่หานานมาก สามสิบสี่สิบห้าสิบ
ร้านที่อยู่ท่าน้ำนั่นป่ะครับ
อ๋อ นี่ดีใจจังเลยมาขายนี่
หากินยากอะโซนนะ
อ่าผักหยิบได้เลย มีผักให้ด้วย
ในรอบกี่ปีเนี่ยที่ได้กิน
อ๋
แล้ว
อ ค่ะ
ชิม
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ สีราดไม่มีผักให้ มีผักให้ด้วย ร้อยห้าสิบจ้ะร้อยหกสิบจ้ะ ปลาน่าอร่อย
เอาร้อยห้าสิบตัวหนึ่ง
ปลากัน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใหญ่มาก
หั่นไหมครับพี่
หั่นด้วยค่ะ ลูกชิ้นนะคะ
ซูชิเดี๋ยวนะ
ของชอบทานเลย
ราดไปเลยครับ เน้นหมู
หมูล้วนหมูพริกไทย
เราเดินซื้อของกินแล้วมานั่งทานหมูกระทะต่อนะคะ ร้านอยู่ติดกับตลาดเลยค่ะ ร้านชื่อว่าหมูกระทะสุกี้ for you เป็นบุฟเฟ่หมูกระทะคนละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ มียำส้มตำเขาทำให้ใหม่ๆสดๆเลยนะคะอาหารมีพวกหมูหมักต่างๆ ลูกชิ้น มีอาหารซีฟู้ดด้วยนะคะ มีหอยหวาน หมึก กุ้ง ปู ปลาแซลมอนก็มีนะคะ หยิบได้เองตามใจชอบเลยค่ะกุ้งแบบสดๆก็มีนะคะ มีน้ำ refill ให้ค่ะ มีสามอย่าง แต่ไม่มีน้ำเปล่าให้นะคะ น้ำหวานเป็นขวดต้องซื้อเพิ่มต่างหากนะคะจะบอกว่าเขาทำยำกับส้มตำอร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาติเราสั่งได้ตามใจชอบเลยนะคะน้ำจิ้มมีสามแบบ มีน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มหมูกระทะ และมีพวกของทอดด้วยค่ะ พวกไก่ทอดเฟรนช์ฟรายนะคะ ของทานเล่นอร่อยมากๆเลยค่ะ ไก่ทอดเขาหมักได้อร่อยมากเลยค่ะ
จับเวลาปะเนี่ย
ตลาด Im Night Market ของกินเยอะมาก อยู่ด้านหลังห้างอิมพีเรียลสำโรงเปิดทุกวันเวลา สิบหกนาฬิกาถึง ห้าทุ่มเดินทางสะดวก ถ้าใครอยู่โซนนี้ลองมาเที่ยวกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ
เป็นความหลัง
ตะวันก็ได้
สองอย่าง
ยังไงก็ต้องอะไรต้องกลับมาให้ได้